มาลองดูวิธีการขว้าง Plumbata หรือว่า Roman wardart ดูนะครับว่าเขาขว้างประมาณไหนนะครับจะมีการขว้างประมาณสามแบบหลักๆนะครับเดี๋ยวลองดูแบบแรกก่อนนะครับแบบแรกอาจจะขว้างแบบเหมือนเราปาลูกดอกนะครับก็คือจับอย่างนี้นะครับหนีไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ถอยหลังนิดนึงแล้วก็ซัดออกไปนะครับเนี่ย แบบนี้ จากที่ผมลองนะครับแบบนี้จะค่อนข้างได้กลุ่มค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเราสามารถ control มือได้ได้ค่อนข้างง่ายแต่ว่าความแรงจากกลางๆนะครับเดี๋ยวลองดูอีกลูกหนึ่งครับ อ่าโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวลองดูแบบต่อไปนะครับ แบบต่อมาอันนี้เขาจะเรียกว่าแบบ overhand นะครับก็คือขว้างมาอย่างนี้นะครับคล้ายๆกับการขว้างมีดนะครับแบบนี้จะได้ความแรงค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าจะคุมความแม่นยำค่อนข้างยากเดี๋ยวลองดูกันนะครับ วิธีการจับเราก็จะจับ ตัวด้านหลังอย่างนี้นะครับ แล้วก็ง้างออกไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ ปล่อยออกไปอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็ ขว้างออกไปอย่างนี้ครับ จับอย่างนี้ ก็ขว้างไปอย่างนี้ครับเห็นได้ว่ามันโอกาสหลุดค่อนข้างเยอะเดี๋ยวลองดูอีกแบบหนึ่งนะครับ เขาจะเรียกว่าการขว้างแบบ underhand นะครับก็คือการขว้างให้มันย้อยนะครับเผื่อสำหรับข้าศึกตั้งลูกกาดไว้นะครับเขาอยากให้ย้อยหรืออาจจะโจมตี ในระยะที่อาจจะใกล้หน่อยอ่าแต่ว่ามีการตั้งลูกอยากให้ย้อยลงนะครับก็วิธีการขว้างก็คือจับตัว Plumbata นะครับแล้วก็โยนออกไปนะครับให้มันสุดแรงนะครับแบบนี้จะค่อนข้างคุมความแม่นยำยากมากนะครับเพราะว่าจะเน้น เป็นการขว้างให้ได้ไกลประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับ อันนี้อาจจะใกล้ไปนิดนึงแต่เดี๋ยวน่าจะพอได้อยู่ครับ นี่ครับจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามผ่อนแรงไว้นะครับ หลุดไปนิดนึงโอเคขอบคุณครับ